หลายคนน่าจะรู้จักกับแบรนด์รองเท้า On Cloud กันมาเป็นอย่างดีเลยนะคะ แต่ทุกคนรู้ไหมคะว่าที่มาที่ไปของแบรนด์รองเท้า On Cloud เนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นมาจากความตั้งใจขนาดนั้นนะคะ ในการที่จะสร้างแบรนด์ค่ะ แต่ว่าสิ่งนี้เนี่ยเกิดมาจาก passion ของอดีตนักวิ่งนะคะ ที่อยากจะทำรองเท้าที่ให้ความรู้สึกเหมือนวิ่งอยู่บนก้อนเมฆค่ะ และจุดเริ่มต้นของการออกแบบรองเท้านี้ก็เริ่มต้นมาจากสายยางรดน้ำที่บ้านเท่านั้นเองค่ะ คุณโอลิเวียเบิร์นฮาร์ดนะคะ เป็นอดีตนักไตรกีฬาชาวสวิสค่ะ ที่เขาเนี่ยไม่ได้มีความตั้งใจที่จะสร้างแบรนด์รองเท้าระดับโลกหรือแบรนด์ที่ฮิตไปทั่วโลกแบบนี้ตั้งแต่แรกนะคะ จุดเริ่มต้นของเขาจริงๆเนี่ยก็แค่ passion ของการวิ่งเนาะ เป็นคนที่ไปวิ่งมาก่อนค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะทำรองเท้าวิ่งแบบใหม่ค่ะ อยากได้รองเท้าวิ่งที่ทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนวิ่งอยู่บนก้อนเมฆนะ มีความเบาสบายแบบใส่แล้วมันสบายอ่ะ ไม่เหนื่อยไม่ล้านะคะ เขาก็เลยได้เริ่มต้นค่ะ โดยการเอาสายยางรดน้ำฉีดน้ำที่บ้านนี่แหละมาตัดเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วก็แปะลงไปที่ใต้รองเท้าค่ะ แล้วก็ลองวิ่งดูเนาะ ความรู้สึกของเขาเนี่ยเขาบอกว่าเขาก็รู้สึกว่ามันมีแรงส่งแล้วก็แรงรับบางอย่างเกิดขึ้นกับการวิ่งอันนี้ค่ะ และอันนี้เนี่ยก็เป็นจุดเริ่มต้นของ CloudTec ที่ถูกใช้มาในแบรนด์ On จนถึงปัจจุบันเลยค่ะ ถ้าให้เราลงรายละเอียดกันอีกนิดนึงนะคะ เขาบอกว่าระบบรองรับแรงกระแทกที่วางอยู่ใต้พื้นรองเท้าชั้นกลางนี้เนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ On เลยนะคะ โดยประกอบไปด้วย Cloud Pot มากมายค่ะ ที่ช่วยให้รองเท้าเนี่ยสามารถตอบสนองการเคลื่อนไหวนะคะ แล้วก็สามารถตอบรับกับจังหวะการวิ่งไปได้พร้อมๆกันเลยค่ะ ซึ่งตอนคุณเบิร์นฮาร์ดเนี่ยได้เอาตัวสายยางมาวางที่ใต้เท้าเรียงๆกันเนี่ย เขาก็สังเกตเห็นนะคะว่าท่อกลวงเนี่ยมันมีความยืดหยุ่นในแนวนอนมากพอค่ะ ที่จะบีบตัวรับแรงแล้วก็เด้งกลับได้ไวเนาะ ซึ่งข้อดีก็คือมันสามารถปรับตัวตามรูปแบบของการลงเท้าของแต่ละคนได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการลงที่ส้นลงที่กลางหรือที่ปลายเท้าเนี่ย ก็สามารถรองรับกันได้หมดเลยค่ะ และการออกแบบพื้นรองเท้าที่เรียงกันนี้นะคะ ก็มีลักษณะคล้ายกับก้อนเมฆที่เรียงตัวกันอยู่บนเท้าของเราเลยค่ะ ตัว Cloud Pot นี้นะคะ ก็เลยให้ทั้งความนุ่มแล้วก็แรงส่งในคู่เดียวกันเลยค่ะ เลยกลายเป็นเหตุผลนะคะ ที่ทำให้คนที่ใช้รองเท้า On หลายๆคนเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะ ว่าเขาเนี่ยติดใจรองเท้านี้ตั้งแต่ก้าวแรกที่ใช้เลยค่ะ อีกหนึ่งข้อที่น่าสนใจเกี่ยวกับรองเท้า On Cloud นะคะ ก็คือเราสังเกตได้เลยว่าตัว Cloud Pot เนี่ยของรองเท้าแต่ละรุ่นเนี่ยจะไม่เท่ากัน เพราะว่าวิศวกรของรองเท้า On นะคะ เขาบอกว่าแต่ละคนเนี่ยก็จะมีการวิ่งที่แตกต่างกันนะคะ การปรับจำนวนแล้วก็ขนาดของ Cloud เนี่ยจะเป็นการปรับเพื่อให้ตรงกับแรงกระแทกแล้วก็แรงส่งของการใช้งานแต่ละแบบนะคะ ก็คือคนที่วิ่งแต่ละแบบเนี่ยก็จะมีลักษณะของการใช้รองเท้าเนี่ยที่แตกต่างกันค่ะ อย่างเช่นรุ่นที่วิ่งไกลหน่อยเนี่ยตัว Cloud ก็อาจจะเล็กแล้วก็เยอะนะคะ เพราะเขาบอกว่าจะต้องช่วยซับแรงทั่วฝ่าเท้าแล้วก็ช่วยลดความเหนื่อยล้าได้ค่ะแต่ว่าถ้าเกิดใส่เป็นแนวแฟชั่น street เฉยๆเนี่ยตัว Cloud ก็อาจจะน้อยเนาะแต่ว่าเน้นใหญ่หน่อยก็คือช่วยให้เราเนี่ยสามารถเหมือนเดินแล้วก็ยืนได้แบบสบายมากขึ้นนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเราเป็นคนที่วิ่งแบบ sprint หน่อยเนาะเขาก็บอกว่าตัว Cloud เนี่ยก็จะเน้นที่โซนหน้าเท้าเนี่ยแบบแน่นๆเลยนะคะ เพื่อให้เราเนี่ยสามารถวิ่งออกตัวได้เร็วแล้วก็เด้งกลับมาได้ไวค่ะ แม้ว่าจุดเริ่มต้นของแบรนด์รองเท้า On นะคะ จะเริ่มต้นมาจากสายยางฉีดน้ำที่บ้านก็ตามนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันก็ได้กลายเป็นแบรนด์ที่หลายคนเนี่ยหลงรักกันไปทั่วโลกเลยนะคะ แล้วก็ฮอตฮิตกันมากๆเลยค่ะ และแบรนด์นี้เนี่ยก็ได้พิสูจน์ให้เราเห็นแล้วนะคะ ว่าความฝันกับความกล้าที่จะลองทำอะไรสักอย่างเนี่ยมันสามารถสร้างสิ่งประดิษฐ์บางอย่างที่อาจจะมาเปลี่ยนโลกได้เลยแบบแบรนด์รองเท้า On แบรนด์นี้เลยค่ะ ฝากทุกคนนะคะ ติดตามรายการสิ่งประดิษฐ์คิดได้ในทุกช่องทางของ Creative Talk เลยค่ะ ทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube Channel ค่ะ ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครเนี่ยมีหัวข้อของสิ่งประดิษฐ์ที่น่าสนใจอยากจะรู้เนี่ยสามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันใต้โพสต์ของคลิปนี้ได้เลยค่ะ และใครที่สนใจจะติดต่อสปอนเซอร์ก็สามารถติดต่อได้ที่เพจ Creative Talk ได้เลยเช่นเดียวกันค่ะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ